ครับสำหรับเคสนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของผนังนะครับ ตัวนี้เป็นผนังที่ ก่อขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นตัวฉากกั้นของห้องน้ำนะครับ พอดีผนังแผงเนี่ยมันมีรอยร้าวนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับรอยร้าวนะครับ รอยร้าวก็ค่อนข้างที่จะทะลุเลยนะครับ รอยร้าวขาดเลย แล้วก็ฝั่งนี้มันมีกระเบื้องนะครับ พอมีกระเบื้องปุ๊บเนี่ยกระเบื้องแถวนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ นี่ครับ กระเบื้องขยับตัวได้เลยนะครับ เนี่ย ถ้ามองนี้เห็นชัดเลย นะครับ ครับ เห็นไหมครับมีเสียงนะครับ ก็คือกระเบื้องนะครับ พร้อมที่จะหลุดนะครับ ทั้งแผงนะครับ เนื่องจากผนังมันมีการขยับตัวนะครับทำให้กระเบื้องโซนนี้นะครับ ตอนนี้ ถ้าแกะออกสักแผ่นเนี่ยก็จะหลุดออกมาทั้งหมดเลยนะครับ ก็คืออันนี้ครับ อันนี้ก็ ค่อนข้างที่จะ ต้องดูให้ละเอียดนะครับ พวกนี้นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวกระเบื้องมันหลุดออกมานะครับ แล้วก็ ตัวผนังแผงนี้ก็อาจจะต้องซ่อมให้ดีนะครับ เพราะว่า มันมีผลระยะยาวแน่นอน เพราะว่านี้คือวอลเปเปอร์ที่เรียกวอลเปเปอร์ปิดอยู่นะครับ แต่ว่ารอยร้าวเนี่ยทะลุวอลเปเปอร์ออกมาเลยนะครับ มันเป็นการฉีกเลยนะครับของผนังนะครับ ตอนนี้ก็ดูดีๆนะครับ ก็เดี๋ยวให้ทางช่างนะครับ ทางวิศวกรของทางโครงการนะครับ เดี๋ยวมาเข้ามาดูแลอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ตรวจสอบดูดีๆนะครับ ขอบคุณครับ